สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกโปรโมชั่นไม้เข่ง รุ่นพวกนี้ทั้งหมดนะครับ ผมจะขายราคาโปรโมชั่นราคาเดียว หมดเขตวันที่16เดือน5ปี65นี้ครับ ในราคาที่ทุกท่านจะต้องบอกว่าโอ้โหเลยนะต้นละ 2,500 บาท ต้นละ 2,500 บาทครับแบบนี้ หมดนี้คือราคาโปรโมชั่นเลยนะครับราคาโปรโมชั่นเลยนะเข่งเบอร์นี้ไม้สูงแบบนี้เลยนะครับ แต่เจ๋งกว่านั้นซื้อครบ4ต้น ซื้อครบ4ต้นแถมต้นหนึ่ง ซื้อครบ4ต้นแถมต้นหนึ่งนะครับใครที่สนใจไม้เข่ง ต้นสูงๆนะครับมาเลือกมาเอาได้เลยครับก็แบบคละไซส์นะก็เลือกกันไปนะครับคุณสามารถสั่งซื้อได้ เลยนะครับแบบรถเช่านะก็คือจะต้องไปแบบรถเช่าเท่านั้นนะครับมันไปแบบ อย่างอื่นไม่ได้นะครับหรือคุณจะมาซื้อเองที่สวนเลยก็ได้นะครับแบบนี้สูงๆกันแบบนี้นะครับใครที่สนใจนะครับ จ่ายเพียง 2,500 บาท นะครับจ่ายเพียง 2,500 บาทนี่คือราคาที่ประกาศขายตอนนี้เลย ซื้อ4แถมให้อีก1นะครับ กับตรงนี้ครับเราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับติดต่อสอบถามมาได้ครับเดี๋ยวรายละเอียดผมจะพิมพ์ แจ้งจัดส่งไปให้นะครับ กับคนที่สนใจ พันธุ์ทุเรียน หมอนทอง ทุเรียนเข่งหมอนทองครับ มีหลายไซส์นะครับคล้ากันไป คล้าทรงกันไปนะครับแบบนี้ใครที่สนใจ ได้ทันที ได้ทันทีครับมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับเป็นธรรมดา กับเราครับ ลุงหมูป้าตุ้ย พันไม้ไม้เลี้ยงแดด 100% นะครับ 2,500 บาท 2,500 บาทต่อต้นราคานี้คือราคาโปรโมชั่นเลยนะครับ หมดเขตวันที่16เดือน5ปี65ซื้อ4แถม1ครับ แล้วพบกันที่สวนลุงหมูตุ้ยพันไม้ครับสวัสดีครับ